สวัสดีครับ วันนี้จะมา ให้ดูนะครับที่ว่าบอนไซ เกาะไม้เกาะหินมันมีความสวยงามแค่ไหน แล้วก็มีเสน่ห์แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งสร้างขึ้นนะครับ เพิ่งเอามาแปะดูก็เริ่มเกาะติดแล้วนะครับ เป็นต้นไทรจีนนะครับ ตัดกิ่งออกมาแล้วก็มาแปะตามหินนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย มันจะรากมันจะกลมกลืนกับหิน สวยงามแน่นอนครับต้นนี้ครับกระถางนี้ แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ คือเกาะไว้นานแล้วนะครับ พอดีกิ่งไทรตัวนี้มันหักเราก็เลย เอามาลองเกาะหินดูนะครับเริ่มแน่นแล้วครับ ต้นนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็เอาหินที่หาได้นะครับ ไม่ได้ไปซื้อนะครับเป็นหินจัดสวนจัดอะไร ส่วนโพต้นนี้นะครับ คือก้อนหินตั้งโชว์ตัวนี้ขึ้นอยู่ก่อนนะครับแล้วก็มี โพมาเกิดนะครับพวกผมก็ปล่อยให้ โพมันโตขึ้นนะครับ ดูสิครับรากเข้าไปในหินได้อะไรแล้ว ดูสวยงามคลาสสิกมากเลยครับ แล้วก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับไม่ได้อยู่ในดินนะครับโพมันสามารถ ขึ้นได้นะครับอันนี้ผมตัดรากตัดอะไร เรียบร้อยนะครับอยู่บนกระเบื้องนะครับ แต่มันสามารถ อยู่ได้นะครับเลี้ยงตัวเองได้ โพนี่สวยมากนะครับคลาสสิก อันนี้เราก็มาดู บอนไซ ไซจีนนะครับไซจีนไซไต้หวันนะครับ ก็มาดูพวกผมก็เอาหิน มาวางให้มันเกาะนะครับ เล็กๆนะครับ ก็ สวยแบบเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ซึมกับ เนื้อไม้นะครับรากก็ซึมเข้าไปใน หินแล้วนะครับ ดูเก่าแก่ดูสวยคลาสสิกครับ แล้วก็มีนี่ครับ หินเล็กๆนะครับ มาดูต้นนี้มั่งนะครับ อันนี้ก็รากได้กลมกลืนก้อนหิน อันนี้เราคือถ้ามีก้อนหินก็คือรากมันจะกระจายกว่าที่ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นต้นไทรไทเกอร์นะครับ หรือไทรเสือไทรไทเกอร์นะครับ อันนี้ก็มาจากจีนนะครับ ดูมันรากมันเข้าไปในรูนะครับ ต้นนี้มันจะมีเอกลักษณ์ก็คือมันจะมีเกล็ดไม้ที่สวยที่เป็นลายนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับที่ตัดกิ่งเล็กๆนะครับ มาแปะไว้นะครับ แปะไว้บนหินในกระถาง ตอนนี้ก็โตแล้วครับ สวยงามมากเลยครับ สวยคลาสสิก เป็นไทรใบมันนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นไทรใบมันอีกต้นนะครับ ที่เอากิ่งเล็กๆมาแปะไว้นะครับ มันก็ออกรากออกอะไรนะครับ เกาะหิน ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วครับ สวยครับ อนาคตสวยงามแน่นอนต้นนี้ครับ ดูรากเขาใหญ่มากเลยครับ อันนี้เป็นไทรขี้นกนะครับ เห็นมันติดอยู่ตามข้างกำแพงนะ เกิดเองก็เอากิ่งมันมาชำนะครับ มาแปะ อันนี้ก็เกาะไม้นะครับ เป็นซากไม้ เริ่มกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ สวยครับ ไทรจีนครับต้นนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามผมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ